สวัสดีครับ ผมกุ๊กไก่นะครับ วันนี้จะเป็นวิดีโอเล็กๆ สั้นๆ เกี่ยวกับวิธีการจำแนกแล้วก็วิธีการแก้ปัญหา โต๊ะเลื่อยวงเดือน ตัดไม่ตรง ตัดไม่เรียบ ตัดแล้วคุณภาพรอยตัดไม่สวย ตัดเป็นริ้ว ตัดเป็นคลื่น รอยตัด คมเป็นหยักๆ หรือว่ามีแรงต้านเยอะมอเตอร์ฟังดูเหนื่อย รอยตัดแล้วมันสั่น ตัดแล้วมันพยายามจะดีด เกิดขึ้นมาจากปัญหาลักษณะเดียวกันก็คือแนวของใบรั้วเนี่ยไม่ตรงกับใบหรือว่าร่อง miter slot เหล่านี้มันต้องการการตั้งค่าใหม่ ซึ่งสามารถทำได้ในตอนนี้โต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะตัวเดียวที่ผมไม่ได้เอาไปติดกับแท่นเอาไว้ มันวางอยู่กับพื้น เพราะฉะนั้นก็จะใช้ตัวนี้เป็นนายแบบเป็นตัวอย่าง แต่จริงๆแล้วหลักการเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ โต๊ะเลื่อยวงเดือนลักษณะประเภท portable หรือว่า job saw พวกนี้เนาะสามารถทำได้เกือบทุกรุ่นเลย มีลักษณะการทำงานของกลไกคล้ายกันสามารถนำไปประยุกต์ได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์หลายๆคนครับผม ปัญหาตอนนี้คืออะไร ปัญหาคือเราตัดออกมาแล้วมันไม่เรียบสวยครับผม ลองดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันมีรอยคลื่น เป็นริ้วๆ เป็นลอนๆออกมา ตามลักษณะความโค้งเส้นผ่านศูนย์กลางของใบ ก็จะเป็นวงๆแบบนี้ ซึ่งถ้าเราเอานิ้วรูป ก็รู้สึกได้เลยว่ามันเป็นสัน มันเป็นคลื่น รอยตัดก็ ไม่เรียบ ถ้าเราลองดูรอยตัดที่ดีมีคุณภาพก็จะเห็นว่า เรียบเนียนกริบตรงสนิท และมันมีผลต่อประสิทธิภาพของใบของเครื่องด้วย ถ้าหากว่ารอยตัดไม่เรียบเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่าตรงบริเวณขอบข้างๆใบเนี่ยจะมีคราบไหม้หรือว่าคราบไม้ละลายติดเยอะ แล้วก็มันจะกินแรงเครื่อง มันจะมีเสียงมอเตอร์อาจจะช้าลงจนดับหรือว่าไหม้ก็ได้ สมมุติว่าเราตัดแล้วรอยตัดมีคุณภาพไม่ดี มีความเบี้ยว มีความเป็นริ้วเป็นคลื่น รอยตัดขรุขระ รอยตัดเป็นฟันหยาบ แล้วก็มีรอยไหม้ที่ใบ มีความฝืดของเครื่อง ถามว่าวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดอย่างแรกคืออะไร ก็คือการซื้อใบใหม่ที่มีคุณภาพดี ยัดใบใหม่เข้าไป ลองตัดดูอีกรอบ ดูว่าปัญหาดีขึ้นไหม หรือว่าปัญหาหายไปไหม ถ้าปัญหาหายไปก็มักจะเป็นที่ใบครับผม เรียกง่ายๆว่าใบมันห่วย ใบมันเสียแล้ว เราก็เปลี่ยนใบใหม่ จบ อย่างที่2ก็คือถอดออกมาทำความสะอาดครับผม เราก็เปิดโทสเพจถอดใบออกมา เราจะมีประกับอยู่ เราก็ทำความสะอาดพื้นผิวหรือขอบของประกับ เสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป แล้วลองวัดดู ปกติแล้วในการวัดความเที่ยงของหัวใบท้ายใบกับราง miter เนี่ย ปกติเขาจะมีอุปกรณ์พิเศษเนาะที่จะเป็นบล็อกเล็กๆประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอา dial gauge เนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็วัดหัวใบท้ายใบ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่มี dial gauge หรือว่าจะต้องลงทุนซื้อ เพราะว่ามันก็ประมาณ 1,000-2,000 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะแสดงวิธีการทำง่ายๆครับผม ก่อนอื่นหาท่ออะไรสักอย่างที่มันเรียบๆตรงๆครับผม อันนี้เป็นท่อ PVC ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ ผมตัดหัวตัดท้ายมา เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทรายครับผมลูบ บริเวณริมปากตรงหัวด้านนอก เพื่อที่จะกำจัดขุยที่เกิดจากการตัดเพราะว่ามันจะไปรบกวนการวัดของเราครับผม หลังจากที่เราตัดจนเรียบแล้วเราก็เอาท่อ PVC ยัดเข้าไปในร่อง ให้มันอยู่บนร่องให้มันวิ่งอยู่บนร่องลักษณะนี้ครับผม วัตถุทรงกระบอกเนี่ยใส่เข้าไปในร่องหรือว่ารางมันจะ วางตัวเองจากศูนย์กลางแล้วก็เรียบแล้วระยะที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยจะเท่ากันสม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา สแควร์หรือว่าเอาไม้บรรทัดไปเทียบอีกทีหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ตามมันจะเป็นระยะห่างที่สมบูรณ์ระหว่างแนวเส้นอ้างอิงหรือว่าแนว miter นี้ไปจนถึงใบได้ครับผมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนี่เป็นวิธีการวัดที่ง่ายที่สุดครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องมี speed square หรืออะไรสักอย่างเป็นจุดอ้างอิงทำให้เกิดฉากเนาะสักอันหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ต้องมีก็ได้ครับผมถ้าเรามีไม้บรรทัดที่มีความกว้างสักประมาณหนึ่งก็สามารถใช้ได้ลักษณะแบบนี้ครับผมก็คือวางเทียบเข้าไปดันไม้บรรทัดให้เข้าไปชนกับ ก้อนท่อตรงนี้ให้สุดแล้วเราก็วัดแค่นั้นเอง เราก็ตั้งใบให้ตรงครับผมตั้งใบให้ตรง 90 องศาเสร็จแล้วเราก็ปากกาเมจิกสักอันหนึ่งขีด mark ทำเครื่องหมายเอาไว้ที่ฟันจุดหนึ่ง ยกใบขึ้นมาให้สูงที่สุดครับผม นี่คือใบสูงที่สุด ก่อนอื่นครับผมเอา ฟันที่ mark เอาไว้เนี่ยเลื่อนมาที่ด้านหน้าบริเวณนี้นี่คือด้านหน้าสุดเนาะ แล้วผมก็ เอามือกดรางเข้าไว้สร้างฉากขึ้นมาเอาไม้บรรทัดใส่ แล้วผมก็วัด ขอบซ้ายสุดของฟันที่ผม mark เอาไว้ 14.95 14.9 กว่าๆไม่ถึง 15 เป๊ะ เสร็จแล้วผมหมุนฟันที่ผม mark ไว้ตรงนี้ครับผม ไปเรื่อยๆจนถึงด้านหลังสุดนี่ ไปจนถึงด้านหลังสุด เสร็จแล้วผมก็เลื่อน ชุดวัดของผมเนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาไม้บรรทัด ไปวัดจากบริเวณนั้นอีกทีหนึ่ง อ่านค่าอีกทีครับผมตอนนี้ผมวัดได้ 14.95 เหมือนกันแสดงว่าด้านหน้ากับด้านหลังของผมตรงเท่ากันถ้าหากว่าเราอ่านค่าแล้วหัวกับท้ายเนี่ยไม่ตรงกันเช่นหัวเนี่ยมีความกว้างมากกว่าแปลว่า ใบเนี่ยเฉไปทางด้านนอกหรือว่าด้านในเนาะเราก็ต้องทำการตั้งค่าโดยการปรับระยะแคร่ที่ห้อยเครื่องเอาไว้ด้านล่างครับผมเดี๋ยวเราต้องพลิกโต๊ะขึ้นมาเพื่อดูด้านในกันครับผม
ถ้าเราพลิกเครื่องแล้วลองดูด้านล่างเนาะเราจะเห็นได้ว่าด้านหลังตรงกลางของเครื่องเนี่ยเราจะมีแท่น หรือว่าจุดยึดของแท่นเครื่องที่เรายึดกับหน้าโต๊ะเอาไว้ ซึ่งถ้าหากว่าแนวของใบหัวท้ายของใบเนี่ยเบี้ยวเราก็คลายน็อต2ตัวนี้ แล้วก็ตบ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 แท่นเครื่องให้ขยับซ้ายหรือขยับขวาจุดยึดของแท่นเครื่องเนี่ยถ้าหากว่าเป็นโต๊ะเลื่อยที่มีราคาถูกเนาะมันจะปรับได้เฉพาะด้านหลัง แต่มักจะปรับด้านหน้าไม่ได้ ถ้าเป็นโต๊ะเลื่อยที่มีราคาประมาณหมื่นกว่าบาทขึ้นไป มักจะมีจุดยึดน็อตเนี่ยประมาณ 4-6 ตัว ก็จะมี ทำให้เราปรับได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ซึ่งมันจะทำให้เรามีอิสระในการปรับตั้งมากกว่าครับผม ก็ขันคลายแล้วก็ดันซ้ายดันขวา เทียบค่ากับที่เราวัดเมื่อกี้ แล้วก็ลองวัดดูใหม่ครับผม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆตบตบตบขยับทีละนิดครับผม แท่นเครื่องเนาะมันสร้างความสั่นทั้งจากที่มอเตอร์เอง แล้วก็ในขณะทำงานตัดมันมีความสั่นน็อตเหล่านี้มันอาจจะคลายได้ เป็นเรื่องปกติครับผมที่น็อตเหล่านี้จะคลาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยหมั่นตรวจสอบ แล้วก็ขันให้มันแน่นประมาณหนึ่งครับผม
หลังจากที่เราตั้งค่าระหว่างร่อง miter เทียบกับใบแล้วต่อไปเราก็ต้องตั้งใบเทียบกับรั้วครับผม แต่ว่ารั้วเนี่ยมันมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆ ที่เราใช้งานกันทั่วไปเนาะก็คือรั้วแบบ cam lock เป็นลูกเบี้ยวล็อกลักษณะแบบนี้ก็จะเกี่ยวหัวเกี่ยวท้ายหรือว่าเกี่ยวเฉพาะหัว แล้วก็กดก้านนี้แล้วมันก็จะล็อก หรือเป็นอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นชุดเกียร์ครับผมเป็น rack and pinion ซึ่งอันนี้จะแข็งแรงกว่า แต่ว่าก็จะมีในโต๊ะเลื่อยที่ราคาแพงกว่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องพูดถึงทีละประเภทครับผม แต่ก่อนอื่นเรามาวัดกันก่อนครับผม วิธีการวัดก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับผม คือเราใช้ปากกาเมจิกเนี่ย mark จุด ของฟันเอาไว้ที่ผม mark เอาไว้อยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นผมก็ต้องวัดด้านหน้าก่อนครับ ผมก็เอาฉากมาเหมือนเดิม ดันเข้ากับรั้ว แล้วก็อ้างอิง ผมก็อ่านค่าว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ 16.1 ที่หัวใบเนาะ เสร็จแล้วผมก็เอานิ้วดันฟันที่ mark เอาไว้ไปด้านหลัง แล้วก็ไปอ่าน ที่ด้านหลังอีกทีหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ 16.15 แสดงว่าด้านหลังของผมเนี่ย เฉไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะต้องไปปรับตั้งที่ด้านหลังของรั้ว หรือว่าตรงหัวของรั้วก็ใดๆก็ตามก็แล้วแต่ วิธีการปรับตั้งของ รั้วแบบ cam lock เนาะอันนี้จะปรับตั้งได้ง่ายครับผม เพราะส่วนมากเนี่ยจะมีน็อตยึดอยู่บริเวณหัวตรงนี้ อย่างเช่นตัวนี้มีรูอยู่ด้านใน ผมก็เอาไขควง จิ้มเข้าไปขันคลายน็อตขันคลายน็อตแล้วก็ เคาะเคาะเคาะรั้วให้ไปในทิศทางที่เราต้องการขันแน่นใหม่ เสร็จแล้วก็ค่อยวัดอีกทีหนึ่งดูว่ามันเปลี่ยนแปลงขยับเข้าขยับออกได้แค่ไหน อันนี้ทำง่ายมากๆครับผม
สำหรับระบบรั้วเกียร์ Rack and Pinion พวกนี้จะมีใช้ใน Bosch แล้วก็ DeWalt บางตัวที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยเนาะ มันก็จะมีความเที่ยงตรงแล้วก็มีความแข็งแรงมากกว่า เหมือนจะปรับตั้งยากแต่จริงๆแล้วไม่ได้ยากครับผมใช้ไขควงแค่ตัวเดียวแค่นั้นเอง ก่อนอื่นเราต้องทำการถอดรั้วก่อนครับผม มันจะมีไกคลายลักษณะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็โยก รัวทั้งจุดออกไปก็จะเหลือว่าเขาเหลือหมุดยึดตรงนี้เอาไว้ ซึ่งเราก็ใช้ไขควงเสียบเข้าไปแล้วก็ขันคลายก็จะตบ แล้วเราก็ใช้นิ้วค่อยๆ ดีดไอ้จุดยึดจุดอ้างอิงตัวเนี้ยครับผมค่อยเลื่อนซ้ายหรือว่าเลื่อนขวาไปตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ขันล็อก แต่ก็ต้องระวังครับผมเพราะว่าในตอนที่เราบิดขันล็อกเนี่ยมันจะเลื่อนไปอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นคลายนิดเดียวให้มันมีความฝืดแล้วค่อยๆค่อยๆกระแทกค่อยๆตบไปครับผม ต่อไปก็เป็นการตรวจสอบความเที่ยงของการหมุนของใบครับผม อย่างแรกก็คือเราตรวจสอบด้วยตา เอากล้องโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแหละครับผม ไปตั้งให้อยู่พยายามอยู่ในระดับเรียบระดับเดียวกับหน้าโต๊ะให้ได้มากที่สุด แล้วส่องไปที่ใบครับผมดึงใบขึ้นมาให้สูงที่สุด แล้วส่องเข้าไปที่ใบ มองใบให้เห็นเป็นเส้นบางๆ เส้นเดียวไม่ให้เกิดเงาซ้ายขวาครับผม ถ้าสมมุติว่าผมอยู่ซ้ายเกินไป เห็นไหมครับ ผมจะเห็นด้านข้างของใบไม่ถูกต้อง ผมต้องเลื่อนกล้องให้ แนวใบเนี่ยเห็นเป็นเส้นบางๆ บางที่สุดเส้นเดียวแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ ยึดกล้องเอาไว้ เสร็จแล้วก็เปิดให้เครื่องทำงานครับผม พอเปิดเครื่องทำงานปุ๊บใบก็จะหมุน เสร็จแล้วเราก็ถ่ายเอาไว้ครับผมสัก 4-5 วินาที หยุดวิดีโอ เสร็จแล้วก็ถอยออกมาดูครับผมว่าวิดีโอที่เราเห็นเนี่ย เห็นว่าใบเนี่ยมันวิ่งเป็นเส้นตรง เส้นเล็กๆ หรือว่ามีความแกว่งซ้ายขวาแล้วใบมันจะดูอ้วนกว่าปกติ
การทดสอบความเที่ยงของการแกว่งของใบครั้งแรกนะครับผมเราจะใช้วัสดุบางๆครับผมอันนี้เป็นกระดาษอัดหนาประมาณ 2-3 มิลหรือไม้อัดที่หนาประมาณ 6 มิลก็ได้ คืออะไรก็ตามที่หนาไม่เกิน 8 มิลก็ใช้ได้ทั้งนั้น ขอให้แผ่นมีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งสักประมาณ 20-30 เซนติเมตรเพราะว่าเราต้องการให้มือเราจับทั้งสองด้านได้ แล้วก็ป้อนชิ้นงานเข้าไปให้มือเราเนี่ยพ้นจากใบได้ค่อนข้างกว้าง เสร็จแล้วเราจะทำอะไร เราจะทำการเปิดเครื่องแล้วเราจะป้อนตัดเข้าไปอย่างรวดเร็ว เร็วขนาดไหน เร็วขนาดประมาณนี้ครับผม เราจะป้อนเข้าไปเร็วประมาณนั้น แล้วเราจะกระแทกเข้าไปอย่างรวดเร็วจนถึงประมาณหนึ่ง แล้วเราจะหยุดให้หยุดค้างตรงนี้เอาไว้ ทิ้งชิ้นงานเอาไว้ตรงกลาง แล้วก็ปิดเครื่องครับผม
จากที่ตัดเสร็จแล้วเราก็มาดูรอยตัดของเรากันครับผม ลองดูด้านซ้ายนี่ก่อนครับผม จะเห็นได้ว่ารอยตัดเนี่ยเรียบตรง เห็นได้ว่าส่วนตัวกับส่วนปลายของกระเปาะเนี่ย มีความกว้างเท่ากันเกือบเป๊ะเลย จะมีความปานตรงปลายเนี่ยนิดเดียวจริงๆเท่านั้น อันนี้คือใบตรง ใบนิ่ง ใบหมุนเที่ยง แต่ถ้าเราเป็นใบที่
ใบที่มีความแกว่งมากขึ้นเนาะสังเกตในรอยที่2นี่ครับผมจะเห็นได้ว่าตรงปลายเนี่ย มันมีการ เฉซ้ายเฉขวา อ้าออกบานออกตรงปลายนิดหนึ่งจะเห็นเป็นเหมือนรูปร่างแบบนี้ครับผม แต่ว่าอันเนี้ยยังอยู่ในเกณฑ์ปกติรับได้คือใบทุกใบครับผมมันมีความแกว่งมีความ บิดเบี้ยวนิดนึงทั้งนั้นแหละครับผมแต่จะมากจะน้อย มันก็อยู่ที่คุณภาพของใบแล้วก็สภาพของใบอันนี้คือใบที่ค่อนข้างใหม่มีคุณภาพมาตรฐานจะเห็นได้ว่ามีการบานของกระเปาะตรงปลายเนี่ยนิดเดียวถ้าหากว่าใบเบี้ยวมากๆกระเปาะตรงปลายหรือว่าลูกศรตรงปลายเนี่ยหางลูกศรเนี่ยจะบานมากกว่าตัวมากเช่นนี้เป็นต้นเห็นไหมครับว่าอันนี้ผมวาดให้ดูเฉยๆนะว่า ตรงหางเนี่ยมันมีความกว้างมากกว่าตัวเนี่ยเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวอันนั้นคือมีความบานแปลว่าตัวใบเนี่ยมีความแกว่งมีความดิ้นมากแต่ตรงนี้เราก็ต้องดูที่ความหนาของฟันกับความหนาของตัวใบหรือ curve ด้วยผมว่าเป็นใบที่มี curve บางหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ดีวิธีการนี้มันทำให้เราเห็นภาพได้ค่อนข้างชัดเจนว่าโอเค1เรามีปัญหาสาหัสหรือไม่เดี๋ยวไปลองทดสอบวิธีที่2กันครับวิธีที่2เราตั้งเครื่องให้ตัดเอียงครับผม ปลดล็อกแล้วก็ดันเอียงไปให้สุด45องศาเลยหรือเอียงเท่าไหร่ก็ได้แต่ผมเน้น45องศาแล้วกันแล้วก็ยกใบขึ้นมา ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็หาไม้ท่อน ที่ ด้านหนึ่งเรียบใสมาแล้วหรือว่าอะไรก็ได้เนาะแต่อย่างน้อยขอให้มีความเรียบประมาณหนึ่งแล้วก็มีความหนาเอาสักนิ้วหนึ่งอย่างต่ำครับผมเสร็จแล้วเราจะปรับรั้วเข้ามา ประมาณนี้เพื่อให้เราตัดแล้วแนวตัดด้านบนเนี่ยครับผมเกิดเป็นเส้นใหม่ขึ้นมา เราจะเปิดเครื่องเสร็จแล้วก็ค่อยๆดันไม้ท่อนเนี้ยเข้าไปนิ่งๆช้าๆไม่ต้องรีบผมดันเข้าไปนิ่งๆช้าๆแต่ที่สำคัญคือเรากดให้ตัวเนี้ยมันติดรั้วอยู่ตลอดเวลา เราจะตัดเข้าไปสักประมาณ 1 เท่าความยาวของใบประมาณ10 นิ้ว ตัดเข้าไปแล้วหยุดเสร็จแล้วเราจะหักรอยตรงนี้ออกเพื่อที่จะดูคุณภาพของรอยแผล เมื่อทำการตัดเฉียงเสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นส่วนที่ตัดขึ้นมาดูครับผม เอาส่วนที่เราตัดทิ้งออกก่อน มาดูเนาะว่าพื้นผิวที่เราตัดเนี่ย เรียบไหมลองเอานิ้วลูบดูลองเอาเหล็กหรือว่าไม้เนี่ยลูบดูอันนี้คือเรียบสนิทอันนี้คือถือว่าทำได้ดีไม่มีปัญหาครับผมอีกส่วนหนึ่งที่เราจะดูก็คือสัน หรือว่าขอบคมของรอยตัดตรงนี้ครับผม ถ้าหากว่ารอยเรียบเป็นเส้นตรง อันนี้คือใบนิ่งใบดีไม่มีปัญหา ถ้าหากว่าใบเป็นรอยฟันหยักๆเป็นรอยฟันฉลามเป็นรอยฟันเลื่อยลักษณะประมาณนี้ ถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นว่ามันไม่เรียบซะทีเดียวเนาะ ถ้าผมเอาไม้บรรทัดมาวางเทียบ อาจจะพอเห็นได้ว่าเห็นไหมครับมีหยึกหยักอยู่นิดหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของความถี่ของใบหรือว่าเป็นเรื่องของความแกว่งของใบก็ได้ แต่ถือว่าไม่มากครับผม อันนี้คือยังอยู่ในช่วงปกติ ที่จะไม่ปกติก็จะเป็นลูกคลื่นครับผม เป็นลูกคลื่นลอนๆซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา หรือถ้าเป็นลูกคลื่นใหญ่มากๆ ลักษณะนั้น อันนั้นคือไม่ปกติ อาจจะเป็นเรื่องของความแกว่งของใบ หรือว่าจุดอ้างอิง เช่นรั้วหรือว่าแคร่เนี่ยไม่นิ่ง พอเวลาเราดันไปแล้วเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงซ้ายขวาของชิ้นงานได้ เพราะฉะนั้นรอยตัดก็จะไม่ตรง สิ่งที่เราดูเพิ่มเติมก็คือคุณภาพของรอยตัดครับผม เอาดินสอ เอาปากกา ดินสอเขียนไม้เนี่ยแหละ มา ระบายครับผม แรงเงาในส่วนของรอยตัด ถ้าหากว่ามันมีริ้วรอยเนี่ยมันจะถูกเผยขึ้นมาให้เห็นชัดเจน เช่นตรงนี้ผมจงใจ ดันชิ้นงานให้เบี้ยวในระหว่างที่เราตัดเนาะ ก็จะเห็นได้ว่า เห็นไหมครับ มีรอยร่องลึกสีขาวๆโผล่ออกมาตามรัศมีความโค้งของการตัดแบบนี้ แต่ถ้าเป็นชิ้นงานที่ ตัดแล้วเรียบจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีรอย เห็นไหมครับ ผมเอาดินสอขูดแล้ว เรียบเนียน ถ้าหากว่ามีรอยสาหัสก็จะเป็นเหมือนที่ทดสอบให้ดูตอนแรก อันนี้คือเห็นรอยเยอะมากๆเลย
เสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบระบบแคร่ยกของใบกันครับผม ก็คือระบบยกใบนั่นแหละว่าขึ้นลงนิ่งไหม ก็ตั้งวิดีโอให้มองเห็นเส้นผ่าศูนย์กลางใบเที่ยงที่สุดบางที่สุดเล็กที่สุดเหมือนเดิมครับผม เสร็จแล้วก็ลดระดับใบลงช้าๆครับผม พยายามให้หน้าโต๊ะเนี่ยไม่สะเทือนไม่สั่นมากที่สุด แล้วเราค่อยไปเปิดเทียบในวิดีโอดูว่าในขั้นตอนที่เรายกใบขึ้นลงเนี่ยมันมีการ เลื้อยซ้ายขวา ในระหว่างที่เรายกไหม ถ้าหากว่ามีการเลื้อยซ้ายขวาเดี๋ยวเราจะต้องไปปรับตั้งที่ระบบแคร่ยกที่ด้านล่างครับผม
วิธีการตรวจสอบระบบแคร่ยกใบนะครับผม ให้เราพลิกเครื่อง มาด้านข้างครับผม เสร็จเราก็มองลงมาจากด้านบน เราจะเห็นได้ว่าระบบแคร่ยกเนี่ย ถ้าเราลองหมุนดูเนาะ อันนี้คือระบบแคร่ยกด้านหน้าก็จะมีเฟืองดอกจอก 2 ตัวที่หมุน แล้วก็จะพาให้เกลียวตรงนี้หมุน เสร็จแล้วมอเตอร์ก็จะไต่เกลียวขึ้นลง ซึ่งส่วนมากแล้วไอ้ระบบเกลียวตรงนี้กับเฟืองดอกจอกเนี่ยไม่มีปัญหาครับผม มักจะไม่ทำให้เกิดความเบี้ยว ไม่ได้เกี่ยวกับที่เราต้องการจะแก้ไข เราจะต้องมาดูแกนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นแกนเรียบที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ครับผม ผมจะเลื่อนกล้องมา
อันนี้คือที่ผมเรียกว่าแกนเรียบหรือว่าแกนตามอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นตัวช่วยค้ำยัน ตรงนี้เป็นส่วนที่เราปรับตั้งได้ จะเห็นได้ว่ามีน็อตให้เราปรับตั้งได้หลายจุดเลยทีเดียว มีความผิดปกติที่จะเกิดขึ้นได้กับตรงนี้3แบบด้วยกันครับผม อย่างแรกก็คือตัวเสาเองเนี่ยงอเสาเลยนะครับผม มันงอคือคุณภาพการผลิตไม่ดีพอ เสามันก็เลยโค้ง มันก็เลยงอ อันนั้นเราทำอะไรไม่ได้ครับผม คือคุณภาพมันต่ำเกินไปเนาะ เราแก้ไขอะไรไม่ได้ ต้องปล่อยเลยตามเลย อย่างที่2คือระยะหัวเสาท้ายเสาไม่ตรงกัน ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับผมมันมีน็อตให้เราปรับตั้งได้เนาะ เราจะรู้ได้ไงว่าระยะหัวเสาท้ายเสาไม่ตรงกัน ลองหมุนยก ขึ้นสุดดูก่อนครับผม ถ้าที่ระยะขึ้นสุด แล้วเราก็ ค่อยๆค่อยๆครับผม ค่อยๆหมุนช้าๆ ออกแรงน้อยๆ ค่อยๆเลื่อนลงมา จำความรู้สึกตอนที่แคร่อยู่ด้านบนสุดเอาไว้ แล้วก็เลื่อนแคร่ลงมาด้านล่างสุดครับผม พอเราเลื่อนแคร่ลงมาที่ด้านล่างสุด แล้วเราก็ค่อยๆ พยายามขันขึ้นไปอีกทีครับผม ช้าๆครับผม เปรียบเทียบความรู้สึกระหว่างด้านบนกับด้านล่าง ถ้าหากว่าด้านบนฝืดกว่าด้านล่าง หรือว่าด้านล่างฝืดกว่าด้านบน คือมันมีทางใดทางหนึ่งเนี่ยมีต้นทางที่ลื่น แต่อีกทางหนึ่งที่ฝืด อันนั้นแปลว่าหัวเสากับท้ายเสาเนี่ยไม่ตรงกัน ที่เราทำได้ก็คือการขันคลายน็อตตัวนี้ครับผม ขันคลายน็อตตัวนี้หรือว่าน็อตตรงหัวเสา เสร็จแล้วก็เอาแหวนรองเข้าไปแหวนอลูมิเนียมหรือว่าแหวนสแตนเลสบางๆเนาะค่อยๆยัดเสริมชิมเข้าไปครับผม เพื่อชดเชยความไม่เที่ยงระหว่างหัวเสากับท้ายเสา อันนี้ก็จะช่วยได้ครับ ลักษณะความผิดปกติอย่างที่ 3 ก็คือsliding block หรือว่าเรียกว่าไงดี เป็นลูกกลิ้งแล้วกันครับผม เป็นลูกกลิ้งของเสาเนี่ยที่หลวมเกินไป สังเกตดูน็อต2ตัวนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ปรับน็อตปรับแค่ขึ้นลงนะครับผม สังเกตดูบล็อกสีเงินตรงนี้เอาไว้ ก้อนสีเงินเงินตรงนี้ ถ้าผมขันขึ้น ถ้าผมขันลง ถ้าผมขันขึ้นอีกที เห็นไหมครับว่าไอ้ก้อนสีเงินเงินเนี่ยมันหดเข้าหดออก คือมันขยับในตัวในร่องตรงนี้ได้ ไอ้ก้อนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนลูกลื่นหรือว่าลูกกลิ้งที่จะขูดกับเสาตรงนี้ไปครับผม ซึ่งตรงนี้แหละมันบางทีมันขันคลายจากความสั่นเนาะ มันหลวมเกิน ก็แปลว่าระบบแคร่เนี่ยสามารถขยับด้วยตัวเองได้ เราก็ต้องมาขันแน่นครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขามี น็อตล็อก1ตัว แล้วก็มีน็อตตั้งค่า1ตัว แล้วก็มีน็อตล็อกอีก1ตัว เพราะฉะนั้นเราก็ ขันคลายน็อตล็อก ขันแน่นการตั้งค่า เอาให้มัน ฝืดๆนิดนึงครับผม เพื่อที่ว่าบล็อกเนี่ยมันจะได้แน่น แต่ไม่ต้องฝืดเกินไปนะครับผม ในระหว่างที่เราขันตั้งเนี่ย เราก็พยายาม หมุนแคร่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเพื่อจับความรู้สึกครับผมว่ามันฝืดหรือว่ามันลื่น มันต้องฝืดๆหน่อยๆ มันถึงจะได้แน่น และมันถึงจะได้ขึ้นลงได้นิ่งครับผม เสร็จแล้วเราก็ตั้งค้างเอาไว้ เสร็จแล้วก็ขันน็อตล็อก แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้เราก็จะรู้ได้แล้วครับว่า ปัญหาเนี่ยเกิดจากที่ใบที่ระบบยกแคร่ที่ความเที่ยงระหว่างแท่นเครื่องกับหน้าโต๊ะ หรือว่าเป็นส่วนของรั้วกับใบ หรือว่าเป็นส่วนของใบกับร่อง miter ถ้าเราทำการตรวจสอบตามวิธีดังกล่าวแล้ว แล้วก็ได้ทำการลองเปลี่ยนใบใหม่แล้ว แต่รอยตัดยังมีความเป็นริ้ว ความเป็นคลื่น รอยตัดไม่เรียบสวยอยู่ ก็ต้องทำการตรวจที่แกนแล้วก็ประกับของใบครับผม วิธีการตรวจแกนของประกับก็คือเอาไขควงมาขันคลายตรง throat plate insert plate ตรงนี้ครับผม ยกออก เสร็จแล้วเราก็ใช้ประแจที่แถมมากับเครื่องคลายใบออกมาครับผม เมื่อเราทำการถอดใบแล้วก็ประกับออกมาแล้ว เราก็ตรวจสอบที่คุณภาพของใบแล้วก็ประกับครับผม ในการตรวจสอบคุณภาพใบนั้น ค่อนข้างจะทำได้ยากครับผม เพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์เฉพาะเนาะ อย่างเช่นอันนี้ผมใช้ machine straight edge เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าระดับเทียบแล้วกันครับผม ทาบระหว่าง ต้นใบกับท้ายใบโดยหลบระหว่างร่องฟัน เสร็จแล้วผมก็จะอาจจะเอาไฟฉายเนี่ยส่องเข้าไปที่ด้านหลังของใบ แล้วก็ดูว่าที่แสงเนี่ยมันลอดมาระหว่างร่องไหม เทียบดูหลายๆจุดครับผม เช่นจุดนี้จุดนี้ เช่นจุดนี้จุดนี้ ประมาณนั้น สามารถเอาใบตัวนี้ไปวาง เทียบกับแผ่นกระจกหรือว่าแผ่นกระเบื้องแกรนิโตที่คุณภาพดีๆ มันก็สามารถพอจะทำได้ครับผม แต่ตรงนั้นเราก็ต้องระวังไว้ด้วยว่าที่ตรง ตัวฟันหรือว่าซี่ร่องฟันเนี่ยอาจจะมีคราบสกปรกสะสม ซึ่งมันเพิ่มความหนาได้ อย่างเช่นเห็นไหมครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ทำความสะอาด ก็จะเห็นได้ว่ามี เศษไม้ เข้าไปอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ เราวัดค่าได้ไม่เที่ยงตรง แต่เอาเป็นว่าเราตรวจสอบว่าใบเราเที่ยงตรงดีหรือไม่ แต่ส่วนมากมันปัญหามักจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับผม เพราะว่าถ้าเราลองซื้อใบอื่นมาเปลี่ยนแล้วเนี่ย เรามักจะตัดปัญหาตรงนี้ไปได้แล้ว มันมักจะอยู่ที่ ประกับแล้วก็ตัวแกนครับผม ก่อนอื่นเราก็เอาประกับในตัวที่เราถอดได้มา อย่างเช่นโต๊ะเลื่อยตัวนี้เนาะ ประกับด้านหลังเนี่ยถอดไม่ได้ เราก็เอาประกับหน้ามาดูครับผม เอาประกับหน้ามาสำรวจดูครับว่ามีเศษไม้หรือว่าคราบสกปรกเนี่ยอยู่บนพื้นผิวเหล่านี้ไหม ถ้ามีก็เอามีดคัตเตอร์หรือว่า มีดโกนเนี่ยมาขูดออกครับผมบางทีมันเป็นเศษไม้ที่ไหม้หรือว่าตกลงไปเนาะมันก็จะทำให้ใบเบี้ยวก็ขูดออกตรงนี้ก็เช่นกันครับผมอย่างที่2ก็คือบางทีถ้าเราถอดไอ้ชิ้นนี้ออกมาแล้วเราทำมันตกเนี่ยมุมมันอาจจะยุบหรือว่ามันอาจจะบิ่นมันอาจจะยู่ขึ้นมาแล้วมันก็จะรบกวนในเรื่องของการขันหนีบเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆค่อยๆไล่ดูตามขอบนี่ครับผมว่ามันมีมุมที่ เบี้ยวหรือว่ายู่ไหมถ้าหากว่ามีก็ต้องใช้ กระดาษทรายหรือว่าเครื่องเจียเนี่ยมาลบบริเวณนั้นออกอันนี้เกิดขึ้นได้ครับผมเพราะว่าบางคนถอดมาแล้วทำไอ้ประกับเนี่ยตกกระแทกกับพื้นอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามุมเนี่ยมันยู่มันเบี้ยวเพราะฉะนั้นมันจะหนีบใบไม่ตรงตัวด้านนี้เองก็เช่นกันครับผมบางทีเราในระหว่างที่เราถอดเครื่องมือออกมาเนี่ยเนาะแล้วประแจหรือว่าอะไรเนี่ยตกหรือว่ากระแทกไปโดนมันจะเกิดความเบี้ยวขึ้นได้ตรงนั้นเราก็ต้องมาทำการแก้ไขที่บริเวณขอบบริเวณมุมครับผม หลังจากถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าตัวประกับของเราเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปเราก็ต้องดูที่แกนครับผม วิธีการตรวจสอบแนวแกนไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยครับผมแค่นิ้วมือเนี่ยแหละครับผม เอามือจับแกนเอาไว้เสร็จแล้วก็ดึงไปทางขวาดันไปทางซ้ายดึงไปทางขวาดันไปทางซ้ายมันสมควรจะขยับได้นิดนึงครับผมแล้วก็จะมีเสียงกิ๊กกิ๊กอันนั้นไม่มีปัญหาแต่ที่สำคัญคือเราต้องมองด้วยตาแล้วเห็นว่ามันแทบจะไม่ขยับเลยถ้าหากว่าเรามองด้วยตาและเห็นว่ามันขยับเนี่ยอันนั้นคือมีระยะเพลย์มากเกินไปนั่นอาจจะเกิดปัญหาที่ลูกปืนหรือว่าจุดยึดของมอเตอร์ได้ครับผมลองฟังเสียงดูนะครับผมเสียงที่จะเกิดต่อไปนี้เป็นเรื่องปกติครับผมมันสามารถดึงเข้าดึงออกแล้วคลิกนิดนึงได้แต่ที่สำคัญก็คือตาที่เรามองเห็นเนี่ยมันต้องเลื่อนมาไม่เกิน 0.5 ไม่เกิน 0.3 มิลลิเมตรลองฟังเสียงนะครับ อันนี้เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดาครับผมอีกแบบหนึ่งก็คือการตรวจสอบ radial โดยการใช้นิ้วเนี่ยครับผมทำเป็นตะขอแบบนี้แล้วก็เกี่ยวเข้าไปเสร็จแล้วก็ดึงแกนเนี่ยขึ้นข้างบนลงข้างล่าง การดึงขึ้นบน ลงล่างโดยที่ไม่ยุ่งกับระยะ axial play นะครับผมมันไม่สมควรจะมีเสียงมันขยับได้น้อยมากๆครับผมน้อยมากๆและก็ไม่สมควรจะเกิดเสียงมันจะมีความรู้สึกกึกเกิดขึ้นที่ภายในนิ้วมือนิ้วมือเราจะรู้สึกได้แต่เราไม่สมควรจะได้ยินเสียง และถ้าเราออกแรงมากๆแคร่เครื่องเนี่ยจะโยกเองเช่น อันนั้นคือผมยกจนเหล็กมันงอเนาะ ถ้าหากว่าขยับแล้วมีเสียงกึกกึกในระยะ radial play อันนั้นแปลว่าลูกปืนน่าจะแตกแล้วครับผมก็เปลี่ยนลูกปืนที่ด้านหน้าเครื่อง
เรามาสรุปกันนะครับผม ถ้าหากว่ามีปัญหาตัดแล้วรอยเป็นริ้วๆ รอยตัดไม่เรียบ รอยตัดเป็นฟันปากฉลาม รอยไม่สวย ก่อนอื่นที่เราทำได้ง่ายที่สุดก็คือการซื้อใบคุณภาพดีมา ยัดใส่เข้าไปลองเปลี่ยน แล้วลองตัดใหม่ดูครับผม ส่วนมากแล้วมักจะแก้ปัญหาได้ที่นั่น ถ้าหากว่าเปลี่ยนใบแล้วปัญหายังมีอยู่ เราก็ต้องมาไล่ดูตามระบบทีละอย่างครับผม ก่อนอื่น เทียบร่อง miter กับแนวใบหัวท้าย เสร็จแล้วก็เทียบหัวใบท้ายใบกับรั้ว เราก็ตั้งรั้วใหม่ครับผม เสร็จแล้วเราก็ต้องไปตรวจดูระบบแคร่ยกของใบ เสร็จแล้วก็ต้องตรวจดูที่แนวแกนของใบ ดูว่าแกนมอเตอร์เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หลังจากที่ถ้าทำทั้งหมดนี้ได้แล้ว แล้วมันยังมีปัญหาอยู่ อันนี้ก็คงต้องถึงมือช่าง หรืออย่างน้อยมันเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการปรับตั้งตามที่เครื่องเดิมมีมา อาจจะต้องมีการเจีย มีการตัด มีการ ทุบหน่อย แต่อย่างน้อยเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายที่บ้าน แล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อนอะไร ลองไปดูกันครับผม ขอบคุณครับ